สตอรี่นี้สื่อถึงใคร แพรวพราวนะคะ ออกมาโพสต์สตอรี่ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวแพรวพราวแสงทอง สื่อถึงใครก็ไม่รู้นะคะ ในสตอรี่หมายถึงผู้ชายคนหนึ่งที่เอาเราไปพูด แมนไหมนะ เออ น่าคิดเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ชายที่เอาไปพูด แมนไหม งานนี้นะคะ หลังจากที่เป็นกระแสเรื่องราวดราม่ากันมาลากยาวเป็นอาทิตย์แล้วเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับข่าวหมอลำสาวแพรวพราวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ที่เพิ่นเนี่ยเพิ่งประกาศยุติความสัมพันธ์ เหลือไว้แค่เพียงสถานะเพื่อนที่ดีต่อกัน และพ่อกับแม่ของลูกนะคะ ก็คือตอนนี้นะคะ ระหว่างแพรวพราวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย ตอนนี้เพิ่นก็แยกกันอยู่นะ ถอยหลังคนละหนึ่งก้าว ก็คือยุติสถานะผัวเมีย แต่คงไว้สถานะพ่อแม่และเพื่อนที่ดีต่อกัน และต่างคนก็ต่างออกไปตั้ง ต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ของตัวเองเนาะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ออกไปตั้งค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเป็นของตัวเอง แล้วก็มีนักร้องที่แต่ก่อนเคยอยู่แสงทองฟินแลนด์ก็ไปอยู่โตเกียวมิวสิก เพราะเซ็นสัญญากับโตเกียวมิวสิก ไม่ว่าจะเป็นน้องซีเกม น้องคอปเตอร์ ครูชินจัง แล้วก็น้ำตาลโกกิ หรือใครหลายๆคน รวมไปถึงน้องเพลงพิมรดาเนาะพี่น้องเนาะ ล่าสุดนะคะ เห็นแพรวพราวเพิ่นโพสต์ข้อความข้อความนี้ลงในสตอรี่ส่วนตัวของเพิ่นค่ะ เพิ่นบอกว่าผู้ชายที่เอาเราไปพูดแบบว่าจุดๆๆ แมนมากเลยลูกพี่ ปรบมือให้ เอ้า คือว่าจั่งซี้ นี่นะคะ กะเป็นโพสต์โพสต์นี้นะคะ เป็นโพสต์ของแพรวพราวที่ทางแพรวพราวเนี่ยได้โพสต์สตอรี่ของตัวเองลงผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวของแพรวพราวเนาะ แล้วก็บอกว่าผู้ชายที่เอาเราไปพูดจุดๆๆ แบบว่าแมนมากเลยลูกพี่ ปรบมือให้นะคะ งานนี้ก็เข้าไปดูในเพจอีกี้ขยี้ข่าว ก็เลยเห็นเอามาโพสต์ไว้เนาะพี่น้องเนาะ ล่าสุดก็คืออาจจะเป็นคนที่เพิ่งออกไปจากวงหรือเปล่า อาจจะเป็นคนเดิมๆหรือเปล่าที่ออกไปจากวงแล้วจั่งซี้นะ หลายๆคนก็บอกว่าสรุปว่าเขาพูดถึงใคร FC หลายๆคนก็ตั้งข้อสงสัย ตั้งข้อสังเกตว่า แล้วผู้ชายเนี่ยที่พูดถึงเนี่ย มันก็คืออยู่ในวงกว้างเนาะ ก็หลายๆคนเขาก็สันนิษฐานไปว่า แล้วจะเป็นใคร หรือจะเป็นมือมิกที่เพิ่งออกไป หรือจะเป็นทีมงานมือมิกปัจจุบันที่ออกไปอยู่กับ โตเกียวมิวสิกหรือเปล่า หลายๆ คนเขาก็พุ่งเป้ามาที่นี้ แต่มันเป็นการโพสต์เฉยๆเนาะพี่น้องเนาะ มันอาจจะโพสต์สตอรี่ไปเฉยๆก็ได้ มันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ ก็แค่เห็นสตอรี่นี้โอเค ก็เลยหยิบยกขึ้นมาโพสต์หรือเปล่า หลายๆ คนก็บอกว่าต้องมองในแง่นี้ด้วยเนาะพี่น้องเนาะ แต่เฮาก็บ่รู้ว่าที่โพสต์มานั่นน่ะ คือใครอะไรยังไงในสตอรี่นี้ เฮาก็เป็นผู้ติดตามข่าวสาร แต่ว่าชาวเน็ตเนี่ยก็ต่างถกเถียงกันว่า อ้าว แล้วผู้ชายที่เอาผู้หญิงไปพูด แล้วแพรวพราวเนี่ยโพสต์ถึงใคร หลายๆ คนก็มาบอกว่า จบแยกย้าย บอกว่าพักบ้างเรื่องนี้ ก็คือบางคนเพิ่นก็บอกว่าแพรวพราวเพิ่นอาจจะโพสต์เรื่องส่วนตัวของเพิ่นหรือเปล่า เรื่องภายในวงหรือเปล่า หรือลูกน้องของเพิ่น ทีมงานของเพิ่นที่ออกไปแล้วกลับมาพูดจาไม่ดีให้เพิ่นหรือเปล่า แต่มันบอกว่ามันระบุเป็นผู้ชาย ทีนี้ทุกคนเขาก็เลยพุ่งเป้าว่า อ้าว แล้วจะเป็นใคร ที่ว่ามันบอกว่าผู้ชายที่เอาเราไปพูดจุดๆๆ แบบว่าแมนมากเลยลูกพี่ ก็ส่ำกับว่า ผู้ชายคนนี้เนี่ย เอาเรื่องของเฮา เอาเรื่องของบอสแพรวเนี่ย ไปพูดในทางที่ไม่ดี ทำให้บอสแพรวเสียหาย ทำให้เสียหายถึงชื่อเสียง ถึงวง ทั้งๆ ที่คุณเนี่ยเป็นผู้ชาย แต่เอาเรื่องของลูกผู้หญิงไปพูดแบบนี้ มันก็เท่ากับว่ามันไม่แมนเลยเนาะ ก็คือเอาง่ายๆ คือจบแล้วบ่จบนะ ทางแพรวพราวเพิ่นก็หมายถึงว่าโตเพิ่นเองเนี่ย เพิ่นก็จบไปทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว แต่ทำไมบางคนเนี่ยยังไม่จบ ยังจะเอาเรื่องราวที่ด้านลบที่ตัวเองมองคนอื่นน่ะว่าเป็นลบ แล้วเอาไปพูดส่งต่อให้กับบุคคลที่สามฟังว่า หัวหน้าเป็นแบบนั้น หัวหน้าเป็นแบบนี้หรือเปล่า แบบนี้นะคะพี่น้อง แต่ก็ยังบ่ได้ยืนยันชัดเจน หรือระบุชัดเจนว่าที่โพสต์เนี่ยหมายถึงผู้ชายคนไหน ชื่ออะไร หมายถึงใคร เพราะว่าสตอรี่นี้ก็คือแค่โพสต์ขึ้นมาลอยๆ โพสต์ขึ้นมาเฉยๆ เพิ่นอาจสิไปสะดุดตากับคำคมในหนังสือ หรือว่าในเรื่องราวอิหยังหรือเปล่าที่เพิ่นเห็นมา เพิ่นก็แค่เอามาโพสต์หรือเปล่า มันก็ตีความได้หลายแง่หลายมุม อย่าไปปักปำว่า ต้องเป็นคนนั้นนะ ต้องเป็นคนนี้นะ เหมือนที่หลายๆ คนคอมเมนต์มา มันก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ต้องรอดูเจ้าตัวออกมาชี้แจง ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านของบอสแพรวเนี่ย เพิ่นก็ได้ออกมาไลฟ์สดแล้ว เพิ่นก็ออกมาไลฟ์สด ก็พูดประมาณว่าเหมือนคนเก่าๆ เนี่ยที่เคยทำงานอยู่กับบอสแพรวเนี่ย แล้วออกไป คนเก่าๆ ที่เฮ็ดงานอยู่กับบอสแพรวน่ะ แล้วออกไป แล้วก็พูดจาเนี่ยก็คือบ่รักษาน้ำใจกัน แล้วก็บ่คุยกันตรงๆ แล้วก็พูดจาทำร้าย หรือเปล่า ทำร้ายชื่อเสียงซี้นะ ดิสเครดิตบอสแพรวหรือเปล่า มันก็อาจเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ พวกเฮาก็บ่รู้เนาะว่าผู้ใดแน่ชัด เราจะไปปรักปรำใครก็ไม่ได้ เราจะไปเอ่ยชื่อใครก็ไม่ได้ แม่นบ่พี่น้อง เพราะว่าเฮาก็บ่แม่นเจ้าตัวเพิ่น แล้วก็เฮาก็บ่แม่นบอสแพรวที่เพิ่นเป็นคนโพสต์ แล้วเพิ่นสิระบุชัดเจาะจงว่าเป็นผู้ใดนั่นล่ะพี่น้องเนาะ กะช่วงนี้ก็สิมีกระแสดราม่าหมอลำมาเยอะแยะมากมาย สาวโบแบก็เอามาเว้าสู่พี่น้องฟัง แล้วก็เรื่องราวของบอสแพรวเนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ตอนนี้เนี่ย พวกเฮาชาว FC เนี่ยกำลังจับตามอง ก็คือผู้คนก็จับตามองในที่นี้ก็คือ ผู้คนก็มองว่า เอ้า ผู้ใหญ่บ้านกับบอสแพรวเนี่ย เพิ่นสิกลับมาคืนดีกันบ่ มันมีโอกาสที่เพิ่นสิกลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันอีกบ่ ซึ่งเพิ่นก็เคยบอกไปแล้วว่าเพิ่นเนี่ย ทั้งสองคนเนี่ยได้หันหน้าคุยกันแล้ว หันหน้าเข้าคุยกัน หันหน้าเคลียร์กันแล้วเนาะ ว่าตอนนี้ก็คือต้องให้เวลาเนี่ยเป็นเครื่องปรับจูน ส่วนเรื่องของอนาคตเนี่ยก็ยังบ่รู้ว่า เพราะมันยังมาบ่ถึงเนาะ อนาคตยังมาไม่ถึง ก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสโคจรกลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันอีกไหม กลับมาใช้คำว่าสามีภรรยาอีกหรือเปล่า เพราะมันเป็นเรื่องของอนาคต ตอนนี้ก็ต้องให้เวลาเนี่ยเป็นเครื่องพิสูจน์ และก็ต่างคนของเพิ่นทั้งสองเนี่ยก็คือต่างทำหน้าที่ ตอนนี้ก็คือแต่ละคนเนี่ยก็ไปได้ดีเนาะ มื้อนี้บอสแพรวเพิ่นก็สิฉลองเปิดป้ายใหม่ ก็คือเปลี่ยนป้ายคณะหมอลำเป็นแพรวพราวแสงทองเหมือนเดิม ก็คือแพรวพราวแสงทองเนี่ยก็เป็นมาแต่ดั้งแต่เดิมแล้วล่ะพี่น้อง แต่พอมามีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เข้ามาก็เลยเปลี่ยนวงเป็นแสงทองฟินแลนด์ แต่ ณ ตอนนี้เพิ่นยุติบทบาทกันไปแล้ว แล้วเพิ่นก็แยกวงกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใหญ่บ้านก็อยู่โตเกียวมิวสิก แพรวพราวก็กลับมาเป็นแพรวพราวแสงทองเหมือนเดิม ปิดตำนานแสงทองฟินแลนด์ไปก่อน แต่ในอนาคตก็อาจจะปลุกกระแสแสงทองฟินแลนด์ขึ้นมาอีกครั้งก็ได้ เราก็ไม่อาจทราบได้ แต่มื้อนี้มันก็เป็นแบบนี้ ณ ปัจจุบันนี้ก็คือต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด เพราะทุกคนก็ทำมาหากิน ทุกคนต้องมีชีวิตเดินหน้าต่อไป ทุกคนต้อง move on และต้องทำอะไรเพื่อตัวเอง ให้ตัวเองผลักดัน ขับดันตัวเองไปข้างหน้านั่นล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ